สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel พี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับเป็นการทบทวนนะพี่น้องเนอะ นะครับเพราะว่า สมุนไพรชนิดนี้นี่เคยนำเสนอไปเมื่อปีที่แล้วพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าสมุนไพรกุ่มบก นะครับพี่น้องนอกเหนือจาก เป็นพืชสมุนไพรแล้วยังเป็น พืชผัก ที่สามารถรับประทานได้อีกนำ สมุนไพรกุ่มบกนี่ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางพี่น้อง เรายัง มีสื่อเอิ่นตามท้องถิ่นต่างๆหลายสื่อ เช่นว่า ต้นกุ่มหรือผักกุ่ม กะงัน ผักกามหรือต้นกาม และอื่นๆอีกหลายสื่อพี่น้อง ต้นทะงัน เดิมทะงันเดิมทะงันนี่สิ เป็นภาษา เขมร ส่วนที่ใช้ประโยชน์ทางยา นะครับพี่น้องนอกเหนือจาก ยอดอ่อนหรือใบอ่อนนี่ กินเป็นผักแล้วก็ สามารถเอาดอกของเรานี่ไปดอง นะครับ กินเป็นผักประจำฤดูกาล โดยเฉพาะยอดอ่อนกับดอกพี่น้อง เบิ่งลักษณะใบซะก่อนเนาะ ใบของต้นกุ่มบกนี่ เป็นแบบนี้พี่น้องเป็นใบประกอบแบบ3ใบใน1ก้านใบ นี่ รูปใบก็เป็นแบบนี้พี่น้องรูปกลมรี ปลายแหลมโคนสอบ ใบค่อนข้างหนา แล้วก็ ออกใบอยู่ที่ปลายกิ่งอยู่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งลักษณะการจับใบ ใบของเราเป็นแบบนี้พี่น้องเป็นกลุ่มแบบนี้ ฤดูกาลนี้กำลังสิเริ่มใบแก่แล้วก็กำลังสิเริ่มร่วง นะครับ นี่ลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้องเด้อ เป็น พืชที่ค่อนข้างที่ ลายไม้สวยเลยพี่น้องถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนี่ลายไม้สวยมากเลยข้างใน เขาเจ้าที่ ถ้าเป็นต้นใหญ่เขาเจ้าที่นิยมไปเฮ็ด ประตู แล้วก็บานประตูเด้อพี่น้อง ลายข้างในที่สวยเลยเพราะว่าอยู่บ้านกะโป๋ Channel มีบ้านอยู่ นะครับนี่ ต้นกุ่มบกอีกต้นหนึ่งแล้วก็ นำไปเฮ็ดบานประตู นะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างสวย ลักษณะดอกของเราพี่น้องไปเบิ่งดอกตัวกัน นี่ดอกของเรา เห็นด้วย เห็นด้วยช่อดอกมัน นี่ดอก ที่จะเอาไปดองก็คือส่วนที่เป็นแบบนี้พี่น้อง ออกดอกเป็นช่อนะครับ ที่ปลายยอด ปลายกิ่งนะครับ ดอกออกสีเหลืองขาวพี่น้อง สรรพคุณทางยาของสมุนไพรกุ่มบก ลักษณะการนำไปใช้ประโยชน์ทางยาพี่น้อง รากนะครับ นำมาแช่น้ำ ใช้ทำเป็นยาช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะครับ ขุดเอารากมาแช่น้ำพี่น้อง บำรุงธาตุในร่างกาย รากกุ่มบกช่วยแก้มารกษัยอันเนื่องเกิดจากกองลม เปลือกต้นมีรสร้อนนะครับ ช่วยคุมธาตุในร่างกายนะครับ เปลือกต้นยังช่วยบำรุงธาตุไฟในร่างกายนะครับ เปลือกต้นใช้เป็นยาระงับประสาทและยาบำรุง ใบนำมาต้มดื่มนะครับ ช่วยบำรุงหัวใจ แก่นยังช่วยบำรุงโลหิตนะครับ นี่คือสรรพคุณทางยาคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกคร่าวๆ เพราะว่าปกติแล้วนี่ ต้นกุ่มบกนี่มีสรรพคุณทางยาหลายข้อ ส่วนมากก็ที่ช่วยบำรุงธาตุไฟ เพราะว่าเปลือกต้นมีรสร้อนนะครับ ใบก็มีรสร้อน ยอดก็มีรสร้อนนะครับ บ่เหมาะสำหรับคุณสุภาพสตรีที่มีครรภ์ใหม่ๆ ครรภ์อ่อนๆ บ่ควรกินพี่น้อง เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่มีรสร้อนนะครับ ส่วนมากก็ช่วยบำรุงธาตุ ช่วยบำรุงกระษัย บำรุงโลหิตนะ สิดีนะครับพี่น้อง บำรุงโลหิต บำรุงธาตุในร่างกาย นี่สิดีนะครับ แก้ไข้ แล้วก็ช่วยระงับประสาท เฮ็ดให้นอนหลับดีนะครับ แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีมาก นี่คือสมุนไพรไทยที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาโดนพี่น้อง แล้วก็หาได้ง่าย เดี๋ยวนี้ยังหาได้ง่ายอยู่พี่น้อง เพราะว่าสามารถปลูกแล้วก็โตเร็ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง